สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ พอดีมีคนขอมานะครับ ในการตั้งเดินหอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาตั้งแบบง่ายๆนะครับ สเต็ปแรกเอาแบบนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหากุญแจเบอร์ 10ก่อนพี่น้อง กุญแจเบอร์ 10 เบอร์ 10 ที่ไหนเนาะ เอา อ้าวกุญแจเบอร์ 10ไม่ใช่เบอร์ ตาย เอานี่ก็นั่นก็ได้นะครับ นี่ตั้งมองนี่นะครับ ตั้งตัวนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ เป็นรถเดิมๆโรงงานมานะครับผมก็ปรับน็อตตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่น็อตตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ นะครับ นี่เห็นเบื้องต้นกันนี่ตัวนี้นะครับ
มีพ่อบอก พวกก
ครับ
เอาของหาไปใส่นั่นก็
อันไหนครับ
นี่พ่อบอก ดีได้หามีอยู่5 บาท
นี่นะครับ พี่น้องปรับตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ารถเดิมๆมานะครับเราปรับแค่ตัวนี้นะครับ เราปรับตัวนี้กับปรับขาคันเร่งตัวนี้ซอยนะครับ ก็หอบแล้วนะครับ สำหรับผู้ใดอยากให้มันหอบนะครับ
นี่ได้ของมี5 บาทนี่อยู่ในนั่นก็
ครับ นี่นะครับ เนี่ยมันหอบหลายนะครับรถนะครับหอบหลายก็บ่ดีนะครับ นี่นะครับ กับอีกตัวนึงคือตั้งตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเราคลายออกแล้วเราหมุนออกไว้ที่รอบนึงแหละครับพี่น้อง นะครับสำหรับรถผู้ใดนั่นมานะครับคันมันยังไม่ทันได้หอบนะครับเราก็คลายตัวนี้ คลายหมุนออกไปรอบนึงนะครับ รอบนึงแล้วเราก็มาตั้งตัวนี้ซอยนะครับ ในการเดินหอบนะครับ ส่วนผมตั้งเอาซ้ำนี้นะครับ ผมว่าเอาให้มันหอบหลายนะครับ นี่นะครับเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันนะครับ มีคน
ขอพ่ออีก5 บาทแล้ว
ครับมีคนขอเข้ามาเรื่องขอตั้งเดินหอบนะครับผมก็เฮ็ดให้เบิ้งแล้วนะครับ
แล้วกันบาทไอ้นั่นที่น้ำแข็งนี่
พี่น้องก็คือคลายน็อตตัวนี้นะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอถ่ายทอดให้พี่น้องได้ไปเฮ็ดกันซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ